เจ้าหน้าที่สาวผจญไพรทมิฬ ประพันธ์โดย รอรัติการ ในเช้าที่บรรยากาศขมุกขมัวเต็มไปด้วยเมฆฝน แต่มีเหตุที่จะต้องออกเดินทางไปตรวจยังตะเข็บชายแดน เพราะมีเรื่องการบุกรุกเข้ามาของชนเผ่ากลุ่มน้อย การเดินทางในครั้งนี้ประกอบไปด้วยสองผู้กองนั่นก็คือ ภาคภูมิและสุดา สองจ่าคือพิชิตกับพิเชษฐ์ นักบินทั้งสองพยายามใช้ทักษะและประสบการณ์ทั้งหมดที่มีเพื่อจะประคองเจ้าแมลงปอยักษ์ที่กำลังเกิดปัญหากับห้องเครื่อง ควันโขมงอยู่กลางอากาศ ก่อนที่มันจะระเบิดตุ้มใหญ่ บริเวณใบพัดส่วนหางหลุดกระเด็นออกไป ส่งผลทำให้เครื่องเฮลิคอปเตอร์สูญเสียการทรงตัว ขณะที่ลอยอยู่เหนือแมกไม้ แมลงปอยักษ์ร่วงลงสู่พื้นอย่างรวดเร็ว ใบพัดยังคงหมุนตีกิ่งไม้จนยอดไม้สูงหักระเนระนาด รวมถึงต้นไม้ขนาดกลางและเล็ก ในละแวกนี้ที่แน่นขนัด สองนักบินพยายามยังไงก็สิ้นหวัง เมื่อส่วนหัวพุ่งดิ่งลงมา กระแทกกับไม้แดงใหญ่ จนขาดสองท่อน ไฟลุกติดพรึบจากห้องเครื่องอย่างรวดเร็ว สองผู้กองถูกเหวี่ยงกระเด็นออกไปคนละทาง และหมดสติไป ส่วนสองจ่าติดอยู่ในที่นั่งส่วนหลัง และสองนักบินก็ติดอยู่ที่นั่น เสียงกัมปนาทดังสะเทือนเลื่อนลั่น เมื่อซากชิ้นส่วนประกอบเหล็กตกกระแทกพื้น แล้วหมุนคว้างกลิ้งลงไปยังใจกลางดง เศษชิ้นส่วนแตกกระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง รวมถึงสัมภาระต่างๆ ที่บางส่วนก็กระเด็นออกไป บางส่วนก็ลุกไหม้เสียหาย โดยรอบรัศมีบริเวณแหลกละเอียด บริเวณป่าหญ้าไม่ห่างกันมากนัก ชายหนุ่มที่นอนสลบไสลหมดสติไป เพิ่งจะเริ่มรู้สึกตัวขึ้นมา นั่นก็คือ ร้อยตำรวจเอกภาคภูมิ ดำรงรัก เจ้าหน้าที่หนุ่มค่อยๆยกมือและแขนขึ้น เพื่อสำรวจว่าแตกหักหรือบาดเจ็บหรือไม่ เมื่อสติตื่นรู้เต็มที่ และไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส หรือมีการแตกหักแต่อย่างใด เขาค่อยๆชันกายลุกขึ้นนั่ง รับรู้ถึงความปวดเมื่อย และร้าวระบมไปทั่วทั้งร่าง เหลียวซ้ายแลขวา หาผู้รอดชีวิต สายตาก็ชำเลืองไปเห็นร่างของใครคนหนึ่ง นอนห่างไปราวสิบวาเศษ เขารีบลุกขึ้นแล้วเดินเข้าไปหาร่างร่างนั้นทันที ผู้กอง ผู้กองสุดา เป็นยังไงบ้างหรอครับ เขาจับตัวเขย่าเรียกก็เกรงว่าจะมีแผลแตกหัก เขาเอามืออังที่จมูก ยังรับรู้ถึงลมหายใจ ทำให้เขาใจชื้นขึ้นมาได้ ไม่นานนักเปลือกตาค่อยขยับ สองหัวคิ้วขมวดมุ่น แล้วเปลือกตาก็เปิดออกเต็มที่ ผู้กอง นี่เราตายแล้วเหรอคะเนี่ย เธอเอ่ยถามเบาๆ ยังหรอกครับผู้กอง เรายังไม่ตาย ตอนที่เครื่องกระแทกกับยอดไม้ ประตูมันหลุดออกทั้งสองข้างน่ะ แล้วก็เหวี่ยงเราออกไป ดูสิกระสุนกับปืนเราอะยังอยู่ แต่ไม่รู้ว่าทุกคนน่ะจะเป็นยังไงบ้าง เราไปดูกันเถอะ เมื่อทั้งคู่ออกจากพงหญ้าทึบอีกด้าน เห็นไฟที่ไหม้ตัวเครื่องค่อยๆมอดลง เหลือเพียงกลุ่มควันสีดำลอยคลุ้งไปในอากาศ สายตาก็มองฟ้า ความสลัวดำของควันไฟ จากจุดที่ทั้งสองยืนอยู่ประมาณเกือบห้าสิบเมตร มองเห็นสภาพโครงเหล็กสีดำที่มีควันลอยคลุ้งออกมาอย่างชัดเจน และร่างอันไร้วิญญาณของผู้ร่วมทาง ทั้งสองกัดกรามแน่น พยายามสะกดกั้นน้ำตา พี่ชายเพื่อนร่วมงานที่แสนดี ซึ่งอยู่ร่วมงานกันมาหลายปีแล้ว ทั้งสองตรงเข้าไปสำรวจดูร่างอันไร้วิญญาณของหัวนักบินทั้งสอง และสองจ่าพี่น้องฝาแฝด ที่ความบอบช้ำจากแรงกระแทกอย่างรุนแรง ทั้งคู่ช่วยกันจัดท่านั่งของศพให้อยู่ในสภาพที่ดูดีที่สุด ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่สองผู้รอดชีวิตจะทำได้ในขณะนี้ สภาพแวดล้อมโดยรอบก็เริ่มจะมืดลงอย่างรวดเร็ว ผู้กอง ฉันว่าเราคงต้องหาทางกลับออกไปเพื่อแจ้งข่าวให้กับกองบัญชาการทราบก่อนจะดีกว่า เป้สัมภาระของทั้งสองที่กระเด็นออกมาพร้อมกับร่างของทั้งสองนั้นยังไม่ได้รับความเสียหาย โชคดีที่ทั้งคู่นั่งตรงประตูพอดี ทั้งสองพยายามรวบรวมสติเพื่อมองหาทางรอดในการออกจากป่าและขอความช่วยเหลือ เพราะถ้าจำไม่ผิดช่วงสุดท้ายที่เฮลิคอปเตอร์กำลังบินอยู่เหนือใจกลางป่าทึบ ระหว่างพื้นที่รอยต่อของไทยและประเทศเพื่อนบ้านที่ห่างไกลจากการคมนาคม ต้นไม้สูงชะลูดและเถาวัลย์พันเกี่ยวไปรอบด้าน เมื่อเปิดดูกระเป๋าเป้แล้วเห็นว่าของใช้ดำรงชีพ รวมถึงเครื่องกระสุน น้ำดื่มอีกสองขวด ปืนพกแบบสั้น ออโตเมติก ขนาด เก้า มอมอ ของทั้งคู่พร้อมใช้งาน ฝนหยุดตกแล้ว ป่าค่อนข้างจะมืด ฉันว่าเรารีบไปกันเถอะ ผู้กองสุดาว่า หญิงสาวเป็นรุ่นน้องของภาคภูมิปีหนึ่ง และทำงานร่วมกันมาพอสมควร ทั้งคู่ออกเดินทางไปตามความจำได้ เพราะบางครั้งการออกลาดตระเวน ก็มักจะเดินเท้ากัน ถ้าหากไม่มีเหตุการณ์เร่งด่วนแบบนี้ บรรยากาศในป่าลึก ยามไร้แสงอาทิตย์ ช่างดูวังเวงน่ากลัว เม็ดฝนที่โปรยปรายมานั้นได้หยุดลงไปแล้ว ทั้งสองเดินมาได้พักใหญ่ ด้วยประสบการณ์ของตำรวจตระเวนชายแดน ทำให้รู้ว่า ควรต้องทำสิ่งใดเป็นอันดับแรก ที่พักสำหรับคืนนี้คือสิ่งจำเป็นต้องคำนึงถึงอย่างเร่งด่วน เมื่อเดินพ้นออกมาจากดงไม้แดงแล้ว ก็พบเข้ากับต้นยางใหญ่ มีโพรงข้างใต้ที่พอซุกตัวเข้าไปหลบนอนได้ ถึงแม้จะเบียดกันไปนิด ผู้กอง คุณตรวจดูสถานที่ที่เราจะนอนตรงนี้นะ ผมจะไปเก็บเศษไม้ข้างๆแถวนี้แหละ ว่าแล้วทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ กิ่งไม้แห้งที่เปียกฝนพอชื้นๆ ถูกนำมาสุมกองกัน เป็นเชื้อเพลิงเมื่อไฟติดแล้ว เปลวเพลิงสีส้มอมแดงก็พริ้วไหวส่องสว่าง มองเห็นได้ในรัศมีโดยรอบ ได้พอประมาณ ทั้งสองล้วงเอาขนมปังที่มีในกระเป๋าออกมากินคนละชิ้น ก่อนที่จะผล็อยหลับไปอย่างเหนื่อยล้า หลังจากที่งีบไปแล้ว สัญชาตญาณที่คลุกคลีอยู่กับป่า ทำให้ทั้งคู่ต้องสะกิดกันให้ฟังเสียงเหมือนสัตว์กำลังต่อสู้กัน แว่วออกมาจากทางซากเฮลิคอปเตอร์ ผู้กอง เราจะเอายังไง นั่นมันเสียงไอ้แมวยักษ์ และดูเหมือนว่ามันน่ะกำลังแยกกันกินซาก ผมก็รู้สึกไม่ต่างจากคุณนั่นแหละ แต่เสือเยอะขนาดนั้น มันเกินกำลังเราจริงๆ ทั้งคู่ซุกซ่อนตัวอยู่ข้างในนั้นจนใกล้ฟ้าสาง เสียงไก่เถื่อนขันมา สุดายิ้มออกมาด้วยความยินดี ผู้กอง คุณเติมเชื้อไฟให้เยอะๆนะ ฉันต้องการให้มันเป็นถ่านแดงๆ คุณรอฉันอยู่ที่นี่ ฉันจะไปหาอาหาร ว่าแล้วก็เปลี่ยนกระสุนเป็นกระสุนลูกปลายสองนัด ก่อนที่จะค่อยๆเดินออกไปอย่างว่องไว ไม่นานนัก เสียงปืนก็ดังขึ้นหนึ่งนัด ไม่นานเธอก็กลับมาพร้อมกับไก่ป่าในมือ หลังจากนั้นก็ช่วยกันจัดการย่างไก่จนกลิ่นหอมฟุ้ง เมื่อจัดการส่งอาหารลงกระเพาะไปแล้ว รู้สึกว่ามีกำลังวังชามากขึ้น ทั้งคู่จึงได้หาทางออกจากป่าตามพิกัดที่ประมาณการกันเอาไว้ โดยอาศัยอ้างอิงตามแผนที่ในมือ การเดินทางเป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องด้วยความรกชัฏของป่าดิบช่วงหน้าฝน อาศัยมองดูเข็มทิศดูทางเป็นหลัก เพราะแสงแดดแทบจะไม่มีให้เห็นในป่าดิบชื้น สภาพภูมิประเทศโดยรอบๆด้าน แทบจะดูเหมือนกันไปหมด ป่าไม้อันเขียวขจีอัดแน่นเบียดเสียด จนทำให้รัศมีการมองไม่สามารถคาดคะเนระยะได้จากสายตา ปัญหาสำคัญอีกประการที่ตามมาก็คือ ตัวทากที่ค่อนข้างจะมาก ถึงแม้ว่าจะคอยพ่นยากันแทบจะทุกชั่วโมง ทั้งคู่เดินมาจนทะลุริมห้วยทรายเล็กที่มีน้ำสูงและไหลแรงเพราะเป็นหน้าฝน เขารีบใช้มือวักน้ำขึ้นมาดื่มอย่างกระหาย จากนั้นจึงลูบไล้น้ำเย็นไปตามใบหน้าและลำคอ สุดาเองก็เช่นเดียวกัน น้ำใสไหลเย็นเสมือนได้โอสถทิพย์ปลุกร่างกายให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นมา ถึงแม้จะได้รับความสดชื่นจากสายน้ำ แต่อาหารที่เป็นบ่อเกิดแห่งพลังงานก็สำคัญ ทั้งสองตอนนี้ยังมีไก่ย่างคนละตัว จึงได้ล้วงเอาไก่ออกมากิน เพื่อระงับความหิวโหย ขณะที่นั่งกินไก่กันนั้น ใบไม้และกิ่งไม้แห้ง บริเวณแนวป่ารกทางเบื้องหลัง ทำเอาทั้งสองต้องหยุดชะงัก และหันไปทางด้านหลังพร้อมๆกัน แต่แล้วหัวใจของทั้งคู่ก็ต้องกระตุกวูบ วาดปากกระบอกปืนไปเกือบจะพร้อมกัน เวลาเหมือนกับจะหยุดเดินไปครู่ใหญ่ แต่ทุกอย่างยังเงียบอยู่อย่างนั้น เมื่อทั้งสองรอดูการเคลื่อนไหวไปอีกสักพัก เมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งสองจึงเอาไก่ที่เหลือเก็บไว้กินในมื้อต่อไป แล้วจึงออกเดินทางกันต่อ แสงแดดค่อยๆหายไป ตามการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ อากาศที่ร้อนระอุในยามบ่าย คลายตัวลงอย่างรวดเร็ว คุณภาคภูมิ ฉันว่าเราเดินลัดเลาะตามแนวริมห้วยนี้ไปก่อน ยังไงน้ำมันก็ต้องไหลลงไปยังที่ลาดต่ำ ไม่แน่ว่าตามแนวห้วยเนี้ยอาจจะมีหมู่บ้านก็ได้นะ เรื่องการขาดแคลนน้ำและก็อาหารก็เป็นอันต้องหมดไป ได้ครับผู้กอง ว่ายังไงก็ว่าตามกัน ทั้งคู่ก็ยังคงต้องคอยดูแผนที่ประกอบการเดินทางโดยตลอด เพราะลำห้วยไม่ได้ทอดผ่านตามแนวผืนป่าที่เป็นเส้นทางนำออกไปสู่หมู่บ้านริมชายแดนที่ใกล้ที่สุด ซึ่งเป็นจุดที่เขาพอจะขอความช่วยเหลือจากภายนอกได้ แสงสุดท้ายหมดไป บรรยากาศในป่าดูวังเวงอีกครั้ง นี่นับเป็นคืนที่สองแล้วที่ต้องรอนแรมอยู่กันในป่า โชคยังดีที่มีเพื่อนร่วมทาง อย่างน้อยผู้กองสุดาก็ทั้งเก่งและแกร่ง ไม่แพ้ผู้ชายเลย ผู้กองคะ ฉันว่าเราควรหาที่พักกันนะ ขืนเดินต่อไปอาจจะทำให้หลงทางไปกว่าเดิม ต้นกระบากสูงใหญ่ที่มีกิ่งก้านแผ่ขยายปกคลุมในรัศมีวงกว้าง ถูกเลือกสำหรับเป็นที่พักนอนในคืนนี้ ป่ามีทั้งความงามอันน่าพิสมัย และในขณะเดียวกันก็มีความน่ากลัว ทั้งสองพยายามปีนขึ้นไปอย่างทุลักทุเล เพราะรู้ดีว่าแม้บนต้นไม้จะนั่งหรือนอนก็ไม่สะดวก ไม่ว่าจะนอนหรือนั่งต้องคอยระวังไม่ให้ตก แต่มันก็ยังคงปลอดภัยกว่าข้างล่างอย่างแน่นอน เพื่อชีวิตรอดจึงปีนขึ้นไปนั่งบนคาคบไม้ ลำต้นอันสูงใหญ่ที่ห่างจากพื้นดินขึ้นไปกว่าสิบเมตร ความหนาวเย็นจนปากคอสั่น จนฟันกระทบกันกึกๆ ในใจพร่ำภาวนาให้ถึงยามเช้าไวๆ ความเมื่อยล้าและอ่อนเพลียจากการเดินทางมาทั้งวัน ก่อนจะทำให้ทั้งคู่ได้งีบหลับไปได้บ้าง แต่ค่ำคืนในป่าใหญ่ไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้น ทำให้ทั้งคู่ตื่นขึ้นมากลางดึกสงัด เพราะได้ยินเสียงฝีเท้ายังพื้นเบื้องล่าง กลิ่นเหม็นสาบโชยเข้ามาจมูก แทบจะอาเจียน กลิ่นตลบอบอวนไปทั่ว สายตามองผ่านความมืดก็ต้องตกใจเมื่อเห็นเงาจากบางอย่างกระโดดวูบขึ้นมาบนกิ่งกระบากที่ยื่นออกไปอีกด้านเบื้องล่าง ไฟฉายที่เตรียมไว้ในมือถูกเปิดออกเป็นลำแสงไปจับยังร่างนั้น หัวใจของทั้งสองกระตุกวูบแทบจะหยุดเต้น ร่างของเสือดำขนาดใหญ่มองจ้องมายังทั้งคู่ จ้องสบตาประสานแยกเขี้ยวขาวกำลังกระโจนขึ้นมาบนที่อยู่ใกล้ๆ เสียงระเบิดก้องสถานป่าจากปลายกระบอกปืนเก้ามมของร้อยตำรวจเอกสุดาที่สำแดงฤทธิ์ทันที ร่างสีดำสนิทกระโดดวูบหายลงไปอย่างเบื้องล่าง แสงไฟกราดติดตามไปอย่างรวดเร็ว แต่ไร้วี่แววของผู้มาเยือน ทุกอย่างเงียบสงัดลง มันย่องมาเงียบเหลือเกิน อีกนิดเดียวก็จะเกือบที่จะเข้าถึงตัวพวกเราได้อยู่แล้ว ผู้กองสาวว่า นี่ขนาดว่าเราปีนขึ้นมาอยู่บนต้นไม้แท้ๆ ยังทำเอาหัวใจเต้นระทึกจนแทบจะช็อกตายแล้วนะคุณ ถูกแล้วค่ะ บนต้นไม้น่ะที่น่าปลอดภัยที่สุด ก็ยังคงจะต้องระวังถึงภัยร้ายเช่นกัน ทั้งไอ้ดำไอ้ดาวแล้วก็ไอ้เหลือม เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ความเยือกเย็นกลับทวีขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้ที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์อันชวนให้อกสั่นขวัญหาย จนไม่สามารถจะข่มตาให้หลับได้อีก เสียงนกกลางคืนร้องแว่วผ่านไป เสียงกิ่งไม้หักดังมาเป็นระยะในความมืดมิด ทำให้เกิดอุปทานไปต่างๆนานา ให้ดูเหมือนกับทุกสิ่งที่จินตนาการนั้นจะเป็นเรื่องเกินจริง ทุกย่างก้าวอันตรายและน่ากลัว ทันใดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นท่ามกลางความเงียบสงัด เป็นเสียงที่คุ้นเคยเหลือเกิน ทั้งคู่รีบสาดไฟฉายไปยังต้นเสียงเบื้องล่าง ภาพที่เห็นทำให้ทั้งคู่ต้องตกตะลึงไป จนแทบจะสิ้นสติ จะเพราะความเหนื่อยล้า หรือสายตาและหูอันพร่ามัว อาจทำให้เห็นภาพลวงตาไปเอง จนเกิดเป็นคำถามที่อยู่ในมโนสติของทั้งคู่ บุรุษแต่งกายชุดลายพราง แหงนเงยจ้องขึ้นมายังลูกพี่ทั้งสอง ที่เคยทำงานด้วยกัน ใบหน้านั้นเรียบเฉย แต่ทว่าสายตาของนายจ่าเมื่อสะท้อนแสงไฟฉาย มันดูเขียวเรืองเรือง ราวกับตาเสือ ปืนพกขนาดเก้ามมออกจากซอง มือที่สั่นเทิมยากที่จะควบคุมได้ นิ้วปลดเซฟตี้ออกอย่างยากเย็น แล้วบ่ายกระบอกปืนหันลำกล้องไปยังร่างของจ่าลูกน้องที่ยืนจ้องเขม็งขึ้นมา เขาพยายามตัดสินใจได้จากสถานการณ์ การวิเคราะห์สภาวะแวดล้อมอย่างใช้สติให้มากที่สุด แต่แล้วเสียงดังก้องสถานไพรดังขึ้นอีกสองนัดติดๆกัน เสียงปืนดังขึ้นสองนัด แสงไฟสว่างวาบออกจากปากกระบอกปืนของสุดา ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าลึก ดังก้องสะท้านพร้อมๆกับร่างของอดีตนายจ่าผงะไปเล็กน้อย เมื่อกระสุนเจาะเข้าสู่บริเวณหน้าอก เสียงคำรามดังสอดแทรกออกมาจากร่างมนุษย์เบื้องล่าง แล้วร่างนั้นก็ค่อยๆแปลสภาพกลายจากมนุษย์เป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ ภาพเหตุการณ์ที่ปรากฏขึ้นทำให้ขนในกายของชายหนุ่มลุกชูชันไปทั่วทั้งร่าง เขาร้องอุทานออกมาอย่างตกใจ มันคำรามออกมาใหม่อีกครั้งอย่างดุร้าย ชายหนุ่มตะลึงไปชั่วขณะ ก่อนจะข่มสติคิดถึงหลักเหตุผลในความเป็นไปได้ของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องหน้า เขาระเบิดกระสุนอีกนัดในมือออกไปเสียงดังก้อง สถานการณ์นั้นได้ดึงสติที่เตลิดไปไกลของภาคภูมิให้กลับคืนมาอีกครั้ง ร่างของสมิงแปลงกายเบื้องล่างคำรามออกมาอย่างเจ็บปวด แล้วมันก็กระโจนหายไปยังแนวไพรมืดมิด ทุกอย่างกลับคืนสู่ความเงียบสงัดอีกครั้ง เป็นยังไงบ้างคุณ ผู้กองสุดาเอ่ยถาม เหมือนกับความฝันเลยคุณสุดา ทำไมเราออกลาดตระเวนถึงไม่เคยจะเจออะไรแบบนี้ล่ะ เวลาที่ดวงตกทุกสรรพสิ่งในด้านร้ายมักจะเข้ามาจู่โจม รักษาสติและก็ลมหายใจไว้ให้ดีก็แล้วกัน ผู้กองสาวว่าสายลมยามดึกในป่าใหญ่พัดมาอ่อนๆ ดอกไม้ป่าบางชนิดโรยรินส่งกลิ่นหอมมากับรัตติกาล เขาพยายามกลืนน้ำลายที่เหนียวหนืดผ่านลำคออันแห้งผากก่อนที่จะยกขวดน้ำกรอกขึ้นมาจากลำห้วยให้ผ่านล่วงลงลำคอไปอย่างยากเย็น การรอดตายจากอุบัติเหตุจากเจ้าแมลงปอยักษ์ตก ซึ่งถือว่าโชคดีที่สุดแล้ว แต่ก็ยังไม่เพียงพอให้ผลวิบากกรรมในครั้งนี้ คุณภาคภูมิอย่ากังวลใจไปเลยค่ะ เราสองคนรับรองว่าต้องผ่านพ้นวิกฤตไปได้แน่ๆ แต่ที่สำคัญการจะใช้ปืนเราต้องคิดให้มาก เพราะไม่รู้ว่าจะต้องติดอยู่ในป่านี้กี่วัน ต่อไปหากไม่จวนตัวจริงๆ เราจะไม่ใช้ปืนนะคะ เป็นหน้าที่ของสุดาเอง เวลาแห่งความหนาวเหน็บและทรมานผ่านไปอย่างเชื่องช้า จนในที่สุดแสงเงินแสงทองเริ่มจับขอบฟ้า แสงแดดยามรุ่งสาง เปิดให้เห็นธรรมชาติอันสวยสดงดงาม ดังเช่นที่เคยเป็น สัญญาณของชีวิตกำลังมีความหวังสำหรับการจะฝ่าฟันออกไปขอความช่วยเหลือ แม้จะเป็นความหวังอันริบหรี่และยังทราบชะตากรรมของตนและผู้กองสาวก็ตาม แผนที่ถูกกางออกเพื่อดูพิกัดจุดที่ตัวเองอยู่ ถ้าไม่คลาดเคลื่อนเกินไปนัก กว่าที่ทั้งคู่จะฝ่าออกไปจากป่าได้ ก็คงต้องใช้เวลาเกือบทั้งวัน กว่าจะถึงบ้านของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้ว จุดหมายคือสันเขา ก็เป็นเวลาเกือบชั่วโมงกว่าๆ เมื่อมาถึงบริเวณสันเขาที่สูงขึ้น อาศัยเดินต่อไปตามแนวสันเขา มุ่งไปทางทิศตะวันออก ซึ่งมีเครือเถาวัลย์ที่เกาะเกี่ยว ช่วยให้พยุงร่างของทั้งสองลงไปได้ ก็เป็นเวลาเที่ยงวันพอดี นาฬิกาบนข้อมือที่ยังใช้การได้ แจ้งเตือนเป็นเลขพรายน้ำ ป่าบริเวณนี้นกหลากหลายชนิด แต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้ที่ขึ้นเบียดเสียดกันหนาแน่น การเดินทางจึงเป็นไปด้วยความยากลำบาก เมื่อเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มสีดำบริเวณด้านใต้ต้นยาง เสียงสบสาบทำให้ร่างดำตะคุ่มนั้น มันหยุดและค่อยๆหันมาทางคนทั้งสอง ทำเอาทั้งคู่ใจเต้นระทึกขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อทั้งสองต่างฝ่ายต่างส่งสายตาประสานกัน ภาพเบื้องหน้าคือกระทิงตัวใหญ่ ยืนพ่นลมหายใจ ไม่รอให้มีเสียงเตือนใดๆ อีกทั้งทั้งสองหันควับและโกยอ้าวด้วยความรวดเร็วอย่างไม่คิดชีวิต ตามมาด้วยเสียงควบตะบึงของเจ้าร่างใหญ่ที่พ่นลมหายใจฟืดฟาดอย่างดุร้าย วิ่งตามมาติดๆ รู้ดีว่าการหนีตายและเอาตัวรอดจากเจ้ากระทิงว่าต้องทำอย่างไรบ้าง จึงวิ่งเป็นแนวทะแยงซ้ายขวา จนกระทั่งพบต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่พอจะปีนขึ้นไปหลบได้ ทั้งสองรีบปีนขึ้นไปได้อย่างรวดเร็ว เพราะตอนนี้เรี่ยวแรงกำลังวังชาที่มีก็คงไม่พอที่จะหนีมันได้ไปไกลมากกว่านี้ พยายามพยุงตัวขึ้นไปอย่างรีบเร่ง หายใจหอบเหนื่อย และเหงื่อการผุดขึ้นเต็มใบหน้า บ่งบอกอาการเหนื่อยใจแทบขาด เมื่อมั่นใจว่าปีนขึ้นมาสูงพอสมควรแล้ว เสียงแหวกพุ่มไม้และกอหญ้า ตามมาพร้อมกับเสียงคำรามก้อง ตัวอันใหญ่โตของมันแหงนเงยขึ้นมามอง ชายหนุ่มไม่อยากจะทำร้ายหรือฆ่ามัน เพราะจุดประสงค์เพียงแค่ต้องการออกไปจากป่านี้เท่านั้น จึงไม่ได้ชักปืนออกมาจากซอง แล้วทำการใดๆทั้งสิ้น เจ้ากระทิงวนไปวนมาสักพักก็ถอดใจเดินจากไป และหายลับไปทางพุ่มไม้ ทั้งสองรอจนกระทั่งแน่ใจอีกครั้งว่า เจ้าของร่างใหญ่จะไม่ย้อนกลับมาอีก หรือว่ามันเป็นแผนการล่อลวงให้เหยื่อตายใจ จนมั่นใจว่าปลอดภัยดีแล้ว ค่อยๆหย่อนตัวลงมา เดินตามทางที่คาดว่าจะนำไปสู่ด้านเป้าหมาย การเดินทางในครั้งนี้เป็นไปอย่างระแวดระวังที่สุด เมื่อเดินมาได้เกือบชั่วโมงกว่าๆ แสงอาทิตย์ก็ค่อยๆลาลับไปจากแถวยอดไม้ ตอนนี้ป่าโปร่งขึ้น พอจะสามารถมองเห็นสภาพแวดล้อมโดยรอบได้ มือพ้นจากแนวต้นไทรใหญ่ ก็เจอกับหน้าผาขนาดใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ ก็สังเกตว่ามีชะง่อนผายื่นออกมา พอที่จะใช้เป็นที่หลับนอนได้ ถึงแม้ขนาดพื้นที่ไม่กว้างมากนัก ผู้กองคะ ดูโพรงนี้นะคะ จัดการเป็นที่นอนเราคืนนี้ สุดาจะออกไปหาไม้ฟืนสักเล็กน้อย ทำเลที่ตั้งก็ดูปลอดภัยจากสัตว์ร้าย ด้านข้างเนี่ยก็ขนาบไปด้วยก้อนหินขนาดใหญ่ แต่บริเวณด้านหน้าเท่านั้นที่ต้องระวัง ขณะที่ทั้งสองครึ่งหลับครึ่งตื่น ก็ต้องตกใจเมื่อนกเขาแมวตัวใหญ่ ส่งเสียงดัง มันร้องออกมาจากที่ไหนสักแห่ง ทั้งคู่เผยเปลือกตาชำเลืองมองออกไปภายนอก แล้วความรู้สึกเย็นวาบเข้าเกาะกลุ่มหัวใจอีกครั้ง ทั้งสองพยายามลุกขึ้นนั่งมอง ฝ่าความมืดไป กลับเจอร่างของทั้งสามที่ตายไปแล้ว กำลังคลานขึ้นมาทางชะง่อนผา สุดา สุดา ภาคภูมิ ภาคภูมิ มาสิ มา มาอยู่กับพวกเรา คุณสุดา นั่น นั่นผี เสียงดังออกจากปากกระบอกปืนของผู้กองสาวอีกครั้ง ร่างจำแลงของทั้งสาม บัดนี้หายวับไป เหลือแต่เพียงเสือโคร่งลายพาดกรขนาดใหญ่ ที่ร้องคำรามลั่น ก่อนที่ร่างของมันจะผงะหงาย ร่วงลงจากทางลาดชัน ที่จะขึ้นมาทางชะง่อนหินใหญ่นี้ ภาคภูมิอกสั่นขวัญผวา แต่สุดท้ายกลับวิ่งออกไปยืนอยู่บนที่สูง มองลงไป ร่างของสองจ่ากับหนึ่งอาจารย์นักบิน ยืนอยู่เบื้องล่างกวักมือเรียก ผู้กอง ผู้กอง ลงมาสิ ลงมา เมื่อรับสายตาจากภาคภูมิแล้ว เธอจึงล้วงเอาควายธนูออกมา ร่ายพระคาถากำกับ แล้วปล่อยออกไป เสียงสัตว์ใหญ่สู้กันเสียงร้องของเสือใหญ่ ที่ดังครั้งแล้วครั้งเล่า ก่อนที่มันจะถูกขวิดเสยจนตัวลอย ก่อนที่จะใช้เขารับ ซึ่งเขาอันแหลมคมของสัตว์อาคม เสียบทะลุเข้าที่ใจ จนมันตายไปในที่สุด เจ้าควายดำธนูก็หายวับกลับมาอยู่ในมือของเธออีกครั้ง โถ่เอ้ย ไอ้สมิงอ่อนหัด เองน่ะเพิ่งได้กินเพื่อนร่วมงานของข้าไปสินะ คงเพิ่งได้เป็นสมิง แต่ได้เป็นสักกี่ชั่วโมงกันเถอะ ผู้กองสาวกลับมาซุกเข้าไปในชะง่อนผา ปรากฏว่าผู้กองหนุ่มนอนครางฮือฮือด้วยพิษไข้ เธอจึงใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กขึ้นมาชุบน้ำ เมื่อบิดหมาดแล้วจึงเช็ดไปที่ใบหน้าและลำคอ ก่อนที่จะให้เขากินยาสักเม็ด อาหารก็ไม่ตกถึงท้องเลย ยาแค่เม็ดเดียวคงไม่เป็นอะไรหรอก ชาวคณะติดตามที่อยู่หมู่บ้านกะเหรี่ยงในคืนนี้ ได้ยินเสียงปืน ต่างก็ไม่รอช้า เกรงว่าจะเกิดอันตราย หรืออาจจะสายไป ถ้าหากรอถึงพรุ่งนี้ เสียงที่ได้ยินคงจะมาจากชะง่อนผาบนเดินนั่นน่ะแหละ ข้าจะพาพวกนายไปเอง ว่าแล้วกะเหรี่ยงอาโปก็ออกเดินนำไป แสงไฟฉายละคบใต้ พร้อมกับเสียงกู่ร้องดังใกล้เข้ามา ผู้กองผู้กองกำลังมีคนมาทางนี้ ตื่นค่ะตื่น เธอขยับตัวเรียกปลุกสติ เสียงกู่ร้องดังใกล้เข้ามา แต่ทั้งสองยังคงเงียบอยู่ เพื่อดูเชิงว่าใครกันแน่ที่มา เมื่อชาวคณะมาถึง ก็เจอเข้ากับซากเสือใหญ่ที่นอนตาย เลือดไหลนอง ผู้กอง ผู้กอง คุณสองคนอยู่แถวนี้ไหม พวกผมมาตามหากันนะครับ เมื่อแน่ใจแล้วว่าเป็นเจ้าหน้าที่จึงได้ฉายไฟเรียก พวกคุณรู้ได้ยังไงว่าเป็นเราสองคน เพราะทีมเก็บกู้ซากหาคุณสองคนไม่เจอนะสิ พวกเราออกตามหาทั้งภาคอากาศและก็ภาคพื้นดิน ขอต้อนรับกลับบ้านนะครับ ดีใจที่คุณสองคนยังปลอดภัย ผมให้เจ้าหน้าที่เรียกแมงปอยักษ์มารับแล้ว หวังว่าคุณทั้งสองจะยังไม่เข็ดนะครับ โอ้ย ถ้ามันจะตกอีกก็ต้องยอมละค่ะ ว่าพร้อมกับหัวเราะกันครื้นเครง